ครับ มาดูโจทย์แบบนี้ครับ คือนะครับ การหารากที่2นะครับ การหารากที่2นะครับ ของจำนวนนะครับ ของตัวที่อยู่ในรูปแบบนี้ครับ x บวกลบ2 root y มีปัญหาปากกามากเลยนะ ก็ดูครับอย่างนี้ครับ อธิบายเรื่องดูสูตรก่อนนี้นะครับ ขอพูดอีกครั้งนะคือสูตรนี้นะครับ กำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็ปกตินะครับ a บวก b กำลังสองนะครับ ได้ a กำลังสอง บวก 2ab ใช่ไหมครับ บวก b กำลังสอง แล้วถ้าเกิดว่าเป็น a ลบ b นะครับ กำลังสองจะได้เป็น a กำลังสองลบ 2ab บวก b กำลังสองแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะนำไปสู่นะครับ เกี่ยวกับการถอดรูทยังไงนะครับ ครับ ก็ ยกตัวอย่างวันนี้ครับ ให้เห็นภาพชัดๆคือยกตัวอย่างด้วยตัวเลขเลยแล้วกันนะ สมมติว่าโจทย์ให้หารูทของนะครับ8บวก2รูท15แบบนี้นะครับ ครับ ให้เราเทียบแบบนี้ครับ สังเกตนี่นะครับ 2ab ตอนนี้มี2อยู่นะครับ เราแยกเป็น ab ได้ไหมนะครับก็ขอเดาไว้ก่อนเป็น5กับ3นี้นะครับ แล้วเราก็มาแยกต่อครับ แต่เราต้องมีอะไรครับเราต้องมี a กำลังสองกับ b กำลังสอง 5กับ3ก็พอดีครับ มันคือ8เนี่ยแบ่งเป็น5บวก3นะครับ ครับ แล้วก็ 2 เนี่ย ก็เป็น 5 คูณ 3 นะครับ นะ เทียบแบบนี้นะครับ เราจะได้ว่า a เท่ากับอะไรครับ รูท5 b เท่ากับรูท3นะครับ เพื่อไม่ให้งงนะครับ ดูอีกทีนะครับ นี่คือรูท5 5เนี่ยคือรูท5ยกกำลัง2นะครับ แล้วก็รูท15ก็แยกเป็นรูท5คูณรูท3นะครับ ส่วน3ตัวนี้นะครับ ก็กลายเป็นรูท3กำลัง2ครับ ทำละเอียดแค่ครั้งแรกนะครับ เพื่อให้ดูว่า มันก็สามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นตัวหน้านะครับ แบบนี้นะครับ มันก็คือรูท5บวกรูท3ทั้งหมดยกกำลัง2ถอดรูทออกมานะครับ มันต้องได้ค่าสมบูรณ์ของตัวนี้นะครับ ต้องออกมาเป็นบวก แต่รูท5มากกว่ารูท3อยู่แล้วจริง คือมันไม่ได้ลบกันนะ ก็คือต่อมาเป็นบวก ก็คือได้เป็น รูท5บวกรูท3นะครับ แบบนี้ครับ ที่ยกตัวอย่างเนี่ย หมายความว่านะครับ เราจะเทียบได้แบบนี้นะครับ ก็คือเราเทียบ จากสูตรเมื่อกี้นะครับ เวลาโจทย์ให้เลขมานะครับ เป็นรูท ให้ดูหลายๆตัวอย่างเลยนะ แล้วมันก็จะไปเร็วเลยครับ อย่างเช่นนะครับรูทของ 12 บวก 2 รูท35 แบบนี้ครับ ให้เรามอง2อย่างครับ คือ หาเลข2เลขที่คูณกันได้35 แล้วบวกกันได้12 นะครับ มันก็มีเลยครับ มันก็คือ 7 กับ 5 นะครับ เรียงเลขมากมาก่อนนะครับ 7คูณ5ได้12ได้35 แล้วบวกกันได้12 เพราะฉะนั้นเมื่อมันถอดรูทออกมาก็คือได้รูท เดี๋ยวนะ เขียนผิด ก็จะได้เป็นรูท7บวกรูท5ได้เลยแบบนี้ครับ เพราะตัวนี้นะครับ7รูท7บวกรูท5ยกกำลังสองสมบูรณ์มันกลับไปเป็นตัวนี้เองนะครับ หรือนะครับ ขอเป็นลบบ้างก็ได้ครับ รูทของ 17ลบ2รูท60แบบนี้ครับ ก็มาดูว่าอะไรคูณกันได้60นะครับ แล้วบวกกันได้17นะ มันก็คงมีหลายคู่นะครับแต่ว่าที่ตรงทั้งบวกและคูณก็มีคู่เดียว คือ12 5 60บวกกันก็จะได้17นะก็ได้รูท12ลบรูท5นะครับตรงนี้ครับถ้าตรงนี้ลบก็ได้ลบนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่า12เนี่ยเคยทำหลายรอบนะ ถอดได้เป็น2รูท3เพราะนั้นถ้าจะทำให้สำเร็จก็ตอบ2รูท3นะครับ ลบกับรูท5แบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ คงไม่ต้องพูดถึงสูตรแล้วเนาะ มันจะมีนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยดีกว่า หน้าใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีมันจะมี2กรณีนะครับ กรณีที่มันมีเลข มากกว่า2ล่ะนะครับ ทำยังไงนะครับ อย่างเช่นนะครับ แบบนี้นะครับรูทของ18บวก8รูท50รูท5เฉยนะครับ วิธีก็คือ ทำให้มันเหลือแค่2นะครับ ก็แยกเป็น2กับ4อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วรูท5เสร็จแล้วเอา4เข้าไปในรูทครับ การเอาเลขเข้าไปในรูทนั้นนะครับ ก็เหมือนว่ามันถอดรูทได้เป็น4เพราะนั้นเข้าไปข้างในมันก็ต้องยกกำลัง2มันก็จะเป็น16ครับ ครับ แต่คราวนี้ข้างในมี15อยู่15คูณ6ก็เป็น ไม่ใช่มี5อยู่5คูณ16ก็เป็น80ครับคราวนี้เรามาดูนะครับคูณกันได้80แล้วบวกกันได้18ก็แน่นอนครับมี10กับ8นะ เพราะนั้นคำตอบก็คือได้รูท10บวกรูท8รูท10ติดไว้แบบนี้นะครับแยกไม่ได้แล้วเพราะมันเป็น2คูณ5แต่รูท8นะครับเป็น2 8คือ2คูณ2คูณ2มี2ซ้ำกัน2ตัวก็ถอดออกมานะครับแล้วก็เหลือ2ข้างใน1ตัวแบบนี้ ก็เป็น10บวก2รูท2ครับ ครับ ต่อไปนะครับ อันนี้คือกรณีที่มีเลขอยู่ ข้างนอกใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า ของเราเนี่ยมันกลับกัน คือมันไม่มีเลข มันไม่มี2อยู่ข้างหน้านะทำยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยวิธีแต่ละคนก็อาจจะถนัดต่างกันไปนะครับ ของผมเนี่ยสร้างเลขขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ เราไม่มีเลข2ใช่ไหมเราก็ เติมเลข2ให้มันนะครับ เราเติมให้มันแบบนี้นะครับ แปลว่าข้างในเนี่ยต้องมี4อยู่ครับ คือถอดออกมาเป็น2เพื่อมาตัดกับ2เดิมครับ คือเพิ่ม2ข้างหน้าแล้วเติมส่วน4เข้าไปข้างในนะครับ คราวนี้การมองจะยากหน่อย คูณกันได้5ส่วน4แล้วบวกกันได้4คูณกันได้5ส่วน4ดูที่ส่วนแล้วกันนะส่วนคือส่วน4เนี่ย ก็แปลว่ามันต้องเป็น5ส่วน2กับ1ส่วน2วันนี้ครับ ลองบวกกันดูนะครับ5ส่วน2นะครับ เดี๋ยวผมเขียนโจทย์ผิด เป็น15นะครับ เป็น15เพราะนั้นเนี่ยคูณกันได้15เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็น ตรงนี้ต้องเป็นเลข3ครับ มันคูณกันได้15ส่วน4แล้วบวกกันได้8ส่วน4หรือเท่ากับ8ส่วน2นะครับหรือเท่ากับ4เพราะนั้นแสดงว่า ตัวโจทย์ของเราถอดรูทได้นะครับ รูท5ส่วน2วันนี้ครับ ลบกับรูท3ส่วน2ครับเลขถอดไม่ได้แล้วนะครับเป็นคำตอบแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือกรณีที่มันไม่มีเลข2ครับ อยู่หน้ารูทที่อยู่ตัวในก็เติมเข้าไปแบบนี้ครับเติมคูณข้างหน้า แล้วก็เติมส่วน4เข้าไปข้างในรูทนะครับ เพราะส่วน4ดึงออกมาจะเป็นส่วน2 2ต่อ2ก็กลับไปเป็น1แล้วไปเป็นตัวเดิมเนี่ยครับ ตัดกันกลับไปเป็นตัวเดิมแบบนี้นะครับ คราวนี้เราลองมาดูโจทย์นะครับ อันนี้ผมขอดูโจทย์ยากขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งมันทำได้2วิธีนะครับ มันเป็นโจทย์ยากจริงแหละแต่ว่ามันทำได้2วิธี คือทำวิธีง่ายแต่อาจจะนานหน่อยนะครับ กับวิธียากถ้ามองออกก็จะเร็วครับ อย่างเช่นโจทย์แบบนี้ครับ เดี๋ยวนะฮะสักครู่นะครับ จะมี เดี๋ยวไหนละ เรื่องรูทนะครับ โจทย์นี้ครับ IJSO แล้วผม รูท3ลบรูท5ลบกับรูท3เดี๋ยวนะโทษที อันนี้เป็นรูท3บวกรูท5อันนี้รูท3ลบรูท5นะครับ นะให้หาค่านะครับว่ามันได้เท่าไหร่ นี่คือข้อแรกนะครับ ถ้าเราใช้เทคนิคเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้3ใช่ไหมบวก2นะเพิ่ม2เข้าไป ไม่ติดอีก นะครับ5ส่วน4เดี๋ยวผมสักครู่นะครับ มีปัญหากับเรื่องการเขียนปากกานะ ก็เป็น2รูท5ที่เดิมเลยเนี่ยที่มันไม่ติด ผมใช้นิ้วเลยกันครับ2แล้วก็รูทครับ5ส่วน4แบบนี้ครับ ลบกับชุดหลัง ก็เป็น3ครับ แล้วก็ลบกับ2รูท5ส่วน4นะครับ ทั้งสองอันมันเหมือนกันนะครับคิดเลขชุดเดียวก็พอนะครับแล้วค่อยมา เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ คูณกันได้5ส่วน4นะครับ เมื่อกี้เราลองแล้วนะครับก็คือ5ส่วน2กับ1ส่วน2ครับ แล้วมันบวกกันได้อะไร5บวก6 5บวก1เป็น6ส่วน2ก็หารได้3ก็คือคูณกันบวกคูณกันได้5ส่วน4แล้วบวกกันได้3จริง เพราะนั้นมันก็ต้องถอดได้ตามที่เราต้องการแล้วล่ะนะครับ เพราะนั้นตัวหน้านั้นได้รูท5ส่วน2บวกกับรูท1ส่วน2แล้วก็ลบกับนะครับที่ใส่วงเล็บดีกว่า ชุดหลังนะครับ ก็เป็นรูท5ส่วน2ลบกับรูท1ส่วน2เพราะมันเลขเดียวกันต่างกันแค่เครื่องหมายเองนะครับ เมื่อมาลบกันนะครับรูท5กับรูท5ส่วน2เนี่ยลบกันก็จะหายไป แต่อันนี้นะครับเป็นบวกลบลบนะครับ ก็เลยเป็น2เท่าครับก็คือเป็น2อัน2คูณกับรูท1ส่วน2นะครับ รูท1ได้1นะครับ2หารรูท2ได้รูท2ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบรูท2เฉยๆครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไปข้อต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะ ขอเป็นหน้าใหม่เลยดีกว่านะครับ อย่างเช่นข้อ2นะครับ รูท7ลบรูท48ครับ บวกกับ รูท7บวกรูท48แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าไม่มีเลข2ใช่ไหมครับ ก็ใช้วิธีเมื่อกี้เลยครับไม่ต้องคิดอะไรมาก ดึง2เพิ่ม2เข้าไปแล้วก็หาร4ครับ หาร4ข้างในแบบนี้ครับ นี่มัน7บวก2รูท48ส่วน4ยอมเสียเวลานิดนึงนะครับ48ส่วน4มันตัดได้ครับนะ ก็คือตัดได้12ก็เลยเป็น แบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรูท7แล้วก็บวกกับ2รูท12ครับ คราวนี้เรามาพิจารณา12นะครับนะ คูณกันได้12แล้วบวกกันได้7ก็คงจะแต่ ก็มี3กับ4แต่ควรจะนะครับไม่ให้มันติดลบเวลาถอดรูทเนี่ยเพราะรูท ข้างในรูทมันต้องไม่ติดลบนะครับ ก็ควรเป็น4กับ3อันนี้เพราะฉะนั้น นะครับเมื่อเราถอดออกมานะครับ มันก็ได้เท่ากับนะครับ ตัววงเล็บหน้านั้นคือรูท4บวกรูท3นะครับ บวกกับวงเล็บหลังนะครับ ก็เป็นรูท4แสดงผมเขียนเครื่องหมายผิดแล้วเมื่อกี้ ตัวนี้มันต้องเป็นลบนะครับ คราวนี้นะครับ เมื่อมันบวกกันไอ้เครื่องหมายตรงข้ามก็หายครับ แต่รูท4มันคือ2มันก็ได้2บวก2ก็เลยเท่ากับ4แบบนี้ครับ ครับ ครับ ลองโจทย์แบบนี้นะครับแล้วก็ไปยากขึ้นนะครับ มี ผมเจอละข้อนี้ครับ เดี๋ยวก่อนไปข้อต่อไปผมขอบอกมันมีวิธีหนึ่งในการทำนะโจทย์พวกนี้นะครับ ก็คือครับ ใช้เรื่องของกำลังสองนะครับ เรื่องของพหุนามมาช่วย ถ้าบอกว่านี่คือ x นะครับทั้งก้อนเนี่ยคือ x นะก้อนนี้คือ y นะครับ สิ่งที่เราได้นะครับเดี๋ยว ถ้าเรานะครับ เอา x ยกกำลังสองนะครับดูนะครับ มันจะได้อะไรครับ รูทก็หายไปใช่ไหมครับ ก็ได้7ลบรูท48เดี๋ยวนะครับ จะได้ใช้พื้นที่เยอะหน่อย y กำลังสองนะครับก็ได้ ยกกำลังสองรูทก็หายไปก็เป็น7บวกรูท48สิ่งที่เราจะเพิ่มอันหนึ่งก็คือเราถ้าเกิดเราเอามาคูณกันนะครับ สังเกตนะครับทั้งคู่เป็นอะไรครับถ้าจะคูณกัน มันเป็นอันหนึ่งลบอีกอันหนึ่งบวกเวลามาคูณกันก็ต้องได้ผลต่างกำลังสองครับนะครับ x คูณ y นะครับ ก็จะได้นะครับรูทของอะไรครับ ใส่รูทไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอา2ตัวคูณกันนะครับ มันก็เลยได้หน้ากำลังสองก็คือ7 7เป็น49นะครับ ลบกับรูท48คูณรูท48ก็ได้48เพราะนั้นก็ได้รูทของ1หรือเท่ากับ1นะครับ เราได้แบบนี้ครับ แล้วมาเกี่ยวในข้อนี้นะครับ สิ่งที่โจทย์ให้หาคือให้หาอะไรครับ โจทย์ให้หา x บวก y นะครับ เรามี x กำลังสองแบบนี้นะครับ เราเลยใช้รูปแบบนี้ครับในการแก้นะครับ ผมยกมาทางนี้แล้วกันนะ x บวก y จำสูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหมครับกำลังสอง ต้องเท่ากับ x กำลังสอง บวก 2xy บวก y กำลังสองนะหน้าหลังสองบวก2หน้าหลังนะครับ บวกหลังกำลังสองแบบนี้นะครับ นะครับแต่โจทย์จะรู้ x บวก y เฉย ก็ไม่ยากเลยครับใส่รู้ไปสิครับ คราวนี้ x กำลังสองคืออะไรเรามีอยู่แล้วครับ7ลบรูท48 2xy xy เป็น1เพราะนั้น 2xy ก็เป็น2นะครับ y กำลังสองคืออะไรนะครับ7บวกรูท48นะครับ อันแรกนี้บวกลบกันได้นะครับ หายไปเลยนะครับ ก็จะเหลือนะครับดูนะครับ ข้างในมี7มี2มี7นะ บวกกันได้16ถอดรูทได้4เป็นคำตอบ นี่วิธีใช้ของพหุนามนะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ได้ครับถ้าถนัดนะครับ